ใครดัง ก่อไฟปิ้งปลาครับอ้าว
อุ้ยไฟลุกแล้ว เจ๋งอะ
หิวยังครับ
หิวแล้วหิวตั้งนานแล้ว
ในปลาเราเป็นไงบ้างใกล้สุกยังเอ่ย โอ้สุกแล้วด้านหนึ่งนะครับเหลืออีกด้านหนึ่ง ของแซ่บครับผมปิ้งปลาตำถั่ววันนี้โอ้
แม่จะทำต้นไม้เนี่ยน่ารักไหม
น่ารักครับ
พี่
แม่ยังไม่กินข้าวเหรอลูก
ปิ้งปลาตำถั่วนะครับ
สวัสดีค่ะอยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรนะคะ วันนี้เราก็จะมา
เรามาทำอะไรครับวันนี้มาตัดหญ้าคะนานะครับผมแล้วก็แม่มาห่อฝรั่งนะครับ โอเค ต่อไปตอนนี้เวลากี่โมงครับ เที่ยงแล้วใช่ไหม
ใช่
เราต้องทำอะไรเอ่ยกินข้าวกับอะไรวันนี้
ปิ้งปลาแล้วก็ตำถั่ว
โอ้ถั่วฝักยาวนะครับที่เราปลูกไป วันนี้เราจะมาปิ้งปลากับตำถั่ว มาอันดับแรกต้อง ก่อไฟดังไฟใครดัง ใครเป็นคนดัง
ที่ทำที่จะจุดไฟ
ก่อนจะดังเราทำอะไรก่อน
ขั้นตอนที่หนึ่งคือใส่ถ่าน
อ้าวใส่ถ่านค่ะ วันนี้เรามากินข้าวป่าข้าวนากันนะครับผม
เฮ้ยพ่อพูดพูดว่าปลาสิ
เปลี่ยนบรรยากาศ จะมาย่างปลากันนะครับผม นี่ครับ
ย่างปลาทำไมพ่อ
ปลาย่าเอามาฝากจากไหนครับจากร้อยเอ็ด
ว่าต้องย่างปลาแล้วไม่ใช่ย่างปลานะเนี่ย
ใช่ครับผม โอเค มาขั้นตอนต่อไปก็คือ จุดไฟจุดไฟใส่ตรงกลางเร็ว จุดเลยครับจีครับ ติดไหม ไม่ติดมาเดี๋ยวพ่อจุดให้ครับมามานี่
ขอลองทำหน่อย
อืมนะแบบนี้ นี่ ถอยออกครับมันเหม็น เราใช้เชื้อเพลิงโดยใช้รองเท้าแตะนะครับ รองเท้าแตะ นี่ วางตรงนี้อ้าวหักฟืนใส่ค่ะ
หักฟืน
อืม
ที่หักด้วย
อืมหักฟืนใส่ค่ะ
ที่หักด้วย
เร็วๆ
เอามาตรงนี้ดีกว่า
ก่อไฟปิ้งปลาครับอ้าวหักฟืนเร็วหักใหญ่ๆยาวๆขมน หักใหญ่ๆเลย มาแล้วก็ทำการหักฟืนใส่นะครับใส่ยัง ฟืนใส่ครับจี้
หักได้ไหม
ครับผม
หักไหม
ไม่ต้องหักก็ได้ครับเอาหยิบใส่เลยฟางเลยใส่วางใส่ อ่านี่ขั้นตอนการก่อไฟนะครับเอาใส่ถ่านค่ะเท เททั้งถ่านลง อ่าหยิบถ่านใส่แล้ว เออวางถ่านข้างบน
พ่อจะขอเป็นคนพาด้วยจ้ะ
ครับผม
จะเป็นคนพานะ
อืม
ทำไมพัดลงไป
อย่าอย่าเพิ่งพัดค่ะเดี๋ยวมันยังไม่ติดให้พี่มนต์ใส่ถ่านก่อน
พ่อพัดข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวก่อนครับ
อ่ะพัดแหละ
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดับ อันนี้ก็ทำการใส่ถ่านก่อนนะครับ ใส่อีกค่ะใส่เยอะเลย
โอ้โห ขั้นตอนต่อไปก็คือพัด
เมื่อเรา ใส่ถ่านก่อไฟแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือทำอะไรครับจี้
พัด
อ้าวพัดเลยครับผม นี่ครับ
คนเยอะมาก
นั่งลงพัดครับนั่งลง ไปนั่งในร่มครับจี้
ไปจนไม่ไหวไม่มาแล้ว
นั่งลงเออนั่นแหละ อืมนั่นแหละครับ
พ่อไม่มาอีกไหมอ่ะ อุ้ยไฟลุกแล้ว เจ๋งอะ พ่อจะพูดว่าไฟตรงไหนมันเยอะกว่านี้
ครับผมตอนนี้ก็ทำการพัดไฟนะครับเพื่อให้ถ่านมัน
เหนื่อย เหนื่อย
กล้านะครับโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยอุ้ยไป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  ก็จะจะทำได้ โอ้ไปดีนะไปกับดัก ร้อน
ลุกยังครับไฟลุกยัง
ลุกแล้ว
โอ้เก่งมากเลย
อุ้ยเดี๋ยวพัดให้ เดี๋ยวพัดเดี๋ยวพัดเอง พี่มนต์มาพัดโอ้ยเย็นจังพี่มนต์พัดแรงเกิน แรงเกินปวดแขนนะ เย็นอ่ะ ร้อนอ่ะอุ้ย วันวันวัน จะขอพัด จะขอจะขอพัดว่ะจะขอพัดอ่ะ พี่มนต์จะไม่เห็นเลยพี่มนต์จะไม่เห็น
ปลาใส่ ไม้นะครับ ปลาอะไรเนี่ยมันปลากระสูบ
น่าประสิ
ปลากระสูบจุด
ตกตกกอุ้ยพ่อน่ากลัวมีเลือดด้วยอะ ว่าอะไรมันมีเลือด
โอ้
นะคะ
น่ากินจังเลย
แต่พ่อนี่พ่อจับมาจากไหนอะ จับมา
ย่าเอามาฝากครับ
พ่อเอิมทำไมว่านี้ไปตก ทำไมไม่
โอเค
ไปตกในน้ำอ่ะ
นี่ครับ
พ่อทำไมไม่ไปเอาในน้ำมา
ต่อไปแล้วก็ไปย่างกันเดี๋ยวรอไฟ
ลอยเกลือแล้ว
เมื่อเอาปลาใส่ไม้แล้วนะครับแล้วก็ทำการโรยเกลือเอาโรยเลยค่ะ
ลอยด้วยพี่มด เออต้องเอาน้อยๆนะ โอเค
เดี๋ยวมันเค็มนะครับไม่ต้องใส่เยอะใส่ให้ทั่วครับ ใส่ให้ทั่วปลาเลย
ใส่ด้วย พ่อก็ใส่ด้วย
โอ้น่ากินจังเลย โรยอีกครับโรยอีกครับใส่อีกใส่อีก ตกด้วยครับเอาไปให้น้องใส่ด้วย กำใหญ่ๆหน่อยเออ เออข้างหนึ่งแล้วพอหมุนกลับอีกด้านครับ
พี่มอนยังไม่ได้ใส่เลย
กลับอีกด้านยัง
ตรงนี้ถึงด้วย อื
เมื่อกี้มันเค็ม
อร่อยอ่ะ
<laughs> เค็มครับใส่ครบยัง
อร่อย
เมื่อโรยเกลือเสร็จนะครับเราก็รอถ่าน
แล้วแต่
เตาของเรา อีกนิดนึงนะครับผม ใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้วใกล้ได้ย่างแล้ว
ไปแล้ว
ทำอะไรครับตอนนี้น่ะ
ตอนนี้ก็ นั่ง
อยู่ในขั้นตอนการรอนะครับผมโอ้ปลาของเรา น่าทานมาก เป็นไงครับจีหิวหรือยังครับ หิวแล้ว ปิ้งปลาครับวันนี้ รอต่อไปใกล้สุกแล้วครับ หิวยังครับ
หิวแล้วหิวตั้งนาน
ในปลาเราเป็นไงบ้างใกล้สุกยังเอ่ย โอ้สุกแล้วด้านหนึ่งนะครับเหลืออีกด้านหนึ่ง น่าทานมาก
ก็รับไม่ได้
ปลากระสูบนะครับผมปลากระสูบจุด โอ้ หิวยังเอ่ยใครหิวข้าวยกมือขึ้นหน่อย อือหิวกันแล้ว ในขณะที่รอปิ้งปลาเราไปทำอะไรคะ
ตำส้มตำ
เราก็จะไปตำถั่วรอนะครับผมไปไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เนี่ยครับเก็บพริกก่อนครับผม อยู่ตามสวนเรา เก็บพริกครับผมตำถั่ว ส่วนโคกหนองนานะครับใครจำได้นี่ครับสระรูปนี้น้ำเต็มเลยครับผม กล้วยกำลังได้ผลผลิตครับ สองอาทิตย์แล้วเราก็ทำการ เริ่มคลุมไว้ พรางแสงนะครับ ตอนนี้ก็เก็บพริกอยู่ครับขั้นตอนแรกไปตำถั่วกันเลยไหนได้เยอะยัง โอ้ไปพอแล้ว
ตอนนี้กำลังจะตำอะไร
มาใครจะตำถั่ว
จี จีจะตามจีจะตามจีตามถั่วนี้ได้นั่นแหละ
โอ
ตามที่ขอจำไม่
้เมนู อาหารปลาเราวันนี้ทำอะไรครับน้ำมนต์
จะขอตามตามถั่วค่ะ
ทำอะไรครับ
เด็ดพริกใส่ก่อนลูก
อยากตาม
เดี๋ยวพริกใส่
อ้าวในขณะที่รอปลาสุกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง
ตามตามตาม
เมื่อเราเก็บพริกแล้วเราก็ เด็ดพริกครับอ้าว
อุ้ย ไม่เป็นไร
ใส่เยอะเกินเดี๋ยวเผ็ดนะคะ
อืม
ใส่แค่สี่เม็ดก็พอเอาห้าเม็ดดีกว่า
อืม
เม็ดที่ห้า
โอ
ครกมันเล็ก้ไง
เป็นตาแสบเด้ตำถั่วเราวันนี้
มาช่วยกันเด็ด
แสบมือเด้
โอ้ควันทำไมมันไม่ออกไหนดูสิครับ เด็ดไม่ถูกที่เอาให้พี่มนเด็ดดูสิ
ใส่แค่ห้าเม็ดก็พอ
แม่จะเป็นคนตำจีกับพี่มนเป็นคนเด็ดพริกใส่กับ
อืม
พอแม่โขลกพริกแหลก ให้เด็ดถั่วใส่เลยเอาเอาเอาพอแล้วพี่จีมันจะเผ็ดครับ
จุกใส่ถั่วถั่ว
ทำนา มา
ไม่จะมาใส่ถั่วนะ
วิถี
เอาแม่เรามีมีดด้วยเหรอ
ชาวนานะครับ กินข้าวอยู่ทุ่งนาวันนี้อาหารเที่ยงเรา
แม่เพิ่งเอามาเมื่อกี้ไงข้างหลังหนูอะ
ตำถั่วกับปิ้งปลา
นู่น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 ที่ถุงเขียวๆอะ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็
แม่จะขอใส่ถั่วเลยได้ไหม
ได้ครับอา
นะครับ
เขียวเขียวไหนอ่ะ
ใส่ ข้างหลังน่ะเห็นไหมถุงสีน้ำเงินน่ะ
ตำพริกครับผม ส่วนอีกคนก็ทำอะไรครับเด็ดถั่วจีวร
เอาเอาใส่เลยค่ะนี่เอาฝักใหญ่ๆอันอุดอุบอุบอุบ
เอาอ้วนๆนะครับ
ถึงจะหวาน
กินตำถั่วกันครับวันนี้ตำถั่วกับปิ้งปลา อร่อยแน่นอน
ดูพี่จีครับก็เอาฝักใดฝักหนึ่งให้มันหมดก่อนลูก
อุ้ยผิด
นี่อันนี้อันนี้
เอ้ ยผิดอย่าโยนผิด
ไม่เป็นไรอ่ะนี่ ใส่หมดนี่ล้นครกพอดี
ตัวใส่
อืมตำแค่พอกินครับผม
ไปแล้ว อุ้ย
ของแซ่บครับผมปิ้งปลาตำถั่ววันนี้หู
น่าจะเผ็ดน่าดูนะพี่ว่า
ลูกสาวกับลูกชายเป็นคน เด็ดถั่วให้ครับถั่วเราปลูกเอง
หวาน
โอ้โหพี่มนยาวเกินปะ มันจะมันจะไม่นี่โคกโคกมันเล็กลูก
พอยังครับเอาเอาหมดกับมือน้ำมนต์พอเลย
เดี๋ยวให้ เผ็ดนะเนี่ย
เอิม
อ่ะจี
โอ้ทั้งเด็ดทั้งกินทั้งเด็ดทั้งกินครับ ถั่วเราปลูกเองปลอดภัย ไม่ใส่สารเคมี
กระเด็น กระเด็น
เอาสั้นๆลูกโคกมันเล็กค่ะ จะล้นออกมาข้างนอก
ไม่นี่ไง
ครับ
เล็กไหม
ครับ โคกกันน้อยใช่
ถ้ามาใส่พวกนี้เลยไหม
เดี๋ยวเพิ่งค่ะต้องตำให้ถั่วบดก่อน
มันจะเป็นคนหั่นอีก
โอเคไม่ล้างแล้ว
เกี่ยวกับคนทัน
เออพี่จีนั่งให้กำลังใจตอนเนี้ย มีดมันมีอันเดียวครับมาเซ็ตนั่น
ใส่อะไรบ้างครับ ใส่
เขือเทศ
มะเขือเทศอ้าวหั่นเลยครับ
หั่นยังไงลูกหั่นอย่างนั้นหรอ
หั่นนี้
หั่นข้างบนลงไปสิ อ่าฮะ ระวัง
ก็อร่อยแล้วลูกสาวทำให้วันนี้
เอาอีกค่ะผ่าอีกครึ่งนึง ค่ะ
อืมมันเอง
อืมเอามาใส่ค่ะอีกลูกนึงเอามาใส่ด้วยไม่เป็นไรค่ะเอาลงไปแบบนั้นเลยเอาอีกลูกนึงมาใส่ค่ะ
ลูกสาวเป็นคนผ่ามะเขือเทศให้ครับวันนี้อร่อยแน่นอน ระวังมือค่ะ
ระวังนิ้วตัวเองนะคะ
ใส่อะไรอีก
มะนาวค่ะ
น้ำปลามะนาวมะเขือเทศ
ใส่ลูกนี้ก่อนก็แล้วกัน
ใส่อันเดิมค่ะ
ใส่อันอันที่ผ่า
ให้มันหมดใส่อะไรคะต่อไปใส่อะไรเออใส่มะนาวโอ
ใส่มะนาว พี่แม่จะขอบีบกับพี่มอนนะ
้
จะบีบมันพี่มอนจะ
น่าทานมาก
เอาพอก่อนพอก่อนลูกมันจะเปรี้ยวค่ะ
พี่จะ ใส่แค่สองลูกก็พอ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราชิมก่อนถ้าสมมุติว่ามันยังไม่เปรี้ยวเราค่อยใส่อีก
ใส่มะเขือด้วยไหม
ไม่ใส่ค่ะเอาไว้กินกับอย่างเดียว
ตำถั่วอยู่นาครับวันนี้
ไม่อยาก
เอาพี่มนต์จับครกให้แม่หน่อยค่ะครกมันเล็ก
แล้วปลาล่ะ
แองจี้ไปส่งเลยนะคะ
ปลาไม่ยังเนาะยังไม่ไปดูปลาเลยดูแต่ตำถั่วโอ้โห
โหไปดูปลาเดี๋ยวนะ ไปที่ปลาแล้ว ไม่เอาเด็ด
อ๋อทำไมอ่ะ
อืมตำเสร็จแล้วนะครับ อืมอร่อยไหม
อือฮึ ไปแล้ว
อันนี้ก็แกะถั่วนะครับ ถั่วลิสงรอ
อืมกินใครอยากกินเปลือกก็เด็ดเปลือกกินนั่นแหละ
อืมน่าทานจัง โอ้โหดูสิ
กินเปลือกเข้าไปเลยมีประโยชน์
อืมตำถั่วของเรา
ปลาได้ยินเราพูดมันก็กระโดดอ่ะพี่มนต์เอาไว้ตรงกลางเสือค่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งเมนู ตำถั่วนะครับเมนูต่อไปเรา ปลาตอนนี้รอปลานะครับ
โรยโรยถั่ว
โอ้
ปิ้งปลาของเรานะครับ โอ้
ใครอยากกินก็แกะเปลือกเอาเองด้วย
หอมมากเลย
หมูยอไว้ก่อน
โอ้โหโอ้ปลาเราน่าจะสุกแล้วโอเคมา
นี่ลูกมา มาแกะปลาก่อนมานั่งตรงนี้
มันร้อนไหมอ่ะ
ยกไปเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่มนต์มาตั้งหน้า
เดี๋ยวแม่แกะให้น้ำมันมาถือจานละ
ตัวนี้เหรอ
อ่าเป็นไงดูสิ
เนี่ย
ไหนโอ้โห
ปลามันร้อนไหมอ่ะ
ดูพี่มนต์
หอมมาก
ไม่กล้าแก่อ่ะกลัว
อืม
เดี๋ยวแม่แกะหนูนั่งดูก็ได้
แน่นอนดีกว่าไม่อยากนั่ง
อื ม เป็นไงน่าทานไหมสุกไหม เหลือตัวสุดท้ายไปก็ได้มันน่าจะยังไม่สุกมากเดี๋ยวค่อย
เนื้อมันติด
โอ้
คิดทำไมมันไหม
หอมมาก ไม่ออก
อือหืออีกขีดหนึ่งนะครับ
โอ้ยไม่กินหมูยอก่อนดิ
โอ้โหลมพัดเย็นมาก
โอ้
ร้อน
มือบังเต็มๆเลย
เดี๋ยวหั่นหมูยอรอนะ
ปิ้งปลานะครับอยู่ทุ่งนาวันนี้ น่าทานไหมคะ
น่าทานค่ะ
ร้อนร้อนร้อน
โอ้มอนปิ้งปลาเราวันนี้
อย่าเพิ่งจับกิน
อ้าวเธอเอามามาเธอเอาหาขี้เธอเร็ว
ร้อนอ่ะกลัวร้อน
เป็นไงครับอือหือ
เย็นนะ
อ่าโอ้เป็นไงครับ
ที่เย็น ที่ของจีเย็นมากเลยนะเป็นไงนะ
ไหนเมนูเราวันนี้มีอะไร
นี่ มีหมกปลา
โอ้โหกินอาหารอยู่ทุ่งนาครับวันนี้
มีหมกปลามีหมกปลา ตำถั่วหมูยอแล้วก็
ดูบรรยากาศดิ
แล้วก็
หมก หมกปลา
แล้วก็อะไรอ่ะ
ส้มตำ
ไข่เจียว เอ้ยตำถั่ว
ปิ้งปลาเรานะครับโอ้โหเอานั่งลงเลยครับเย่
หมกปลา
อืม
แล้วก็ปลา
ครับปิ้งปลา
ปิ้งปลาแล้วก็
ตำถั่ว
ตำถั่วแล้วก็หมูยอแล้วก็ไข่เจียวใส่ปลาแซลมอนแล้วก็
ไข่เจียวโอ้โห น่าทานมากโอเค
เจียว
ไข่เจียวใส่ปลาแซลมอนเหรอ
อ้าวกินเลยค่ะ ติบข้าวอยู่ไหนเอ่ย อ้าวกินเลยกินอะไรคะ อือหือหมกปลาก่อน เป็นไงคะ อร่อยไหม
พี่กีเอาคำข้าวด้วย
ไหนตำถั่วเป็นไงชิมตำถั่วปิ้งปลาสิ
แม่จีทำต้นไม้เนี่ย
เอาเหรอ
น่ารักไหม
เอาครับ
พี่
นี่คือไม่กินข้าวเหรอลูก
ปิ้งปลาตำถั่วนะครับ หมกปลาเข้ากันมากวันนี้
ทำที่
เป็นไงกินอะไรครับจี
ปิ้งปลาครับกำลังแกะอะไรกิน
กินปิ้งปลานะครับที่เราปิ้งนะครับ
หิวน้ำอ่ะหิวน้ำอ่ะหิวน้ำอ่ะ
อ๋อ
ครับผมห
หิวน้ำเหรอลูกื
มปลาไข่ด้วย
เฮ้ น้ำ หิวน้ำ
หลายเด้
อือกินปลาตัวไหนครับจี
ตัวนี้
โอ้โหปิ้งปลาแล้วนะครับ
อยากเอาตัว อยากเอาตัวที่มีเลือด
น่าทานมาก
เพราะตัว
เลือดตัวนั้น
ปิ้งปลา
นอยากกินตัวนี้มาเป็นเลือด
ตำถั่ว
<laughs> พ่อเจนมีปลาเป็นเลือดด้วยนั่นก็คือปลาเลือด
จริงเหรออ่ะจำตำถั่วไหมครับ
มันกินอะไรคะ อือหืออร่อยมาก
นี่ไงตัวนี้ก็มีเลือดที่แมวให้เกียรติ
โอ้ โอเคครับวันนี้กินข้าวปลาครับผมข้าวนาไม่ใช่ข้าวปลาสิ อร่อยมาก ปิ้งปลาตำถั่ว หมกปลาแล้วก็จะไป ทำอะไรตัดหญ้าต่อนะครับถอนหญ้าในนาข้าวต่อโอเค มนฝากอะไรหน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย
กดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จีหมดหรือยังจีเปื้อนมือดำ
น่ะ มือ เนี่ยไอ้ก็จีราฟเดินอยู่บนถนน
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามอยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย